เอาล่ะ เราน่าจะพักผ่อนเพียงพอแล้ว ตอนนี้เราต้องขอตัวไปหาของก่อนแล้วกัน ก่อนอื่นเลย เราต้องเติมน้ำมันรถก่อน รถเราน้ำมันใกล้จะหมดแล้ว แย่จริงเลย รู้สึกว่าจะมีอะไรสักอย่างทางนี้ ไปดูสักหน่อยแล้วกัน
Yo, I heard you need some help.
เกิด อะไรขึ้น
What can I do?
มีมีคนขอความช่วยเหลือเหรอ
Wow.
อะไร เกิดอะไร ขึ้น
I need you over here as soon as possible.
เกิดอะไรขึ้นจากที่นี่กันแน่ อะไร เกิด อะไรขึ้น
Lots and lots of Zeds incoming.
อะไร
Keep at it! Hit 'em hard!
อย่าละ
We got a problem here.
เกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นจากที่นี่ เกิดการยิงกัน
Hey, folks. Time to give your neighbor a hand. Or two.
เกิดการยิงกันเกิดขึ้น
Another way.
เกิดการยิง แย่ละ ซอมบี้ อ่ะแย่ละ ซอมบี้ เกิดการยิงกันเกิดขึ้นเหรอ ใช่ไหม ไม่รู้ แย่ละ โอ้ เกิดการยิงกันเกิดขึ้น ทำไมพวกกลุ่มพวกนี้มันเยอะจัง ไปออกจากที่นี่ก่อน น่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างแน่ๆ น่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่ง พวกมันเยอะจริงๆ ก่อนอื่นเลย เราต้องเคลียร์ซอมบี้ก่อน แย่ละ มาเต็มเลย ยาติดเชื้อ ยาต่อการรับมือแน่ๆ หลบไปสิพวก ซอมบี้
I cannot keep this up.
หลบไป อย่าละ อย่าจะโดน โอเค อ่ะ อืมอืม เล่นข้างกำแพงเนี่ยแหละ
I have news for you.
เป็นการรับมือที่ดีที่สุดละ
I found a good outpost site, but it's occupied.
หลบไป
I figured you'd still want to know.
มันมาละ
Good work.
หลบไปสิ
Outposts are always worth looking into.
ซอมบี้ โอเค
I'll check it out soon.
หลบไปอืมซอมบี้อ้วน โอ้ มันมาไม่หยุดเลย
Zombie over there.
มาเยอะจัง โอ้ อย่าละ อย่าละเออ ไม่ได้พักเลย เหนื่อยมาก หลบไป เรารับมือไม่ไหวแน่เลย ถ้ามันทำให้เสียงดังขนาดนี้ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นจากที่นี่ เอาละ เกิดอะไร รอ เราต้องรอต่อไป อืม
Best to kill that bloat.
เร็วสิ ระวังเข้าไว้ เราไม่รู้ใครเป็นพวกเราตอนนี้
We can survive anything.
ผม โอเค มีดพังแล้วตอนนี้ อย่าละนี่ใครเนี่ย เออ
Until we improve our storage, we have to expect things to get broken like this.
อือตายซะ ซอมบี้มาเยอะจริง เยอะมาก
I'll make it up to you if I can.
เอาละ ตอนนี้ที่นี่เป็นเพื่อนเราละ เป็นพวกเราแล้วใช่ไหม ทุกคน ปลอดภัยแล้วที่นี่ ก็แค่เก็บงานนิดหน่อย โอเคสบายใจได้ตอนนี้ เหมือนเขาต้องการเหล็ก นะ
You looking to trade?
Yeah, okay.
เราจะหาเหล็กจากที่ไหนล่ะ
Later. I'm hoping to make a trade.
เขาต้องการเหล็ก
Interested?
Why not?
Fuck, that's gonna bring trouble.
เอาละตอนนี้ขอรักษาตัวก่อนแล้วกัน ไหนเธอต้องการอะไร ต้องการเหล็กใช่ไหม
Be my guest.
ได้เลยขอบคุณครับ ไม่ใช่เหล็กนี่นี่คือยาใช่ไหม เขามาแป๊บเดียวเองเพื่อเอาสิ่งนี้มาให้เรา ยังไงก็ขอบคุณแล้วกัน ถ้าเป็นเหล็กก็ยังดีนะ รู้สึกว่ายาเยอะมากเลย อย่างน้อยก็ยังดีที่ได้ของมา ป่ะเราต้องไปต่อ อีก หนึ่งพัน กิโลเมตร มีสิ่งบางสิ่งให้ช่วยเหลือ ในบ้านหลังนั้น บ้านสีแดง โอเคเราจะไป เราจะไปดูว่าบ้านหลังนั้นมีอะไรแย่ละนี่คือจักรนัท โอ้พวกซอมบี้เต็มเลย ทำไมไม่หมดจากโลกนี้ไปสักทีนะ อย่าขวางทางท่าน ชนพวกมันมากไม่ได้ ไม่งั้นรถพังแน่ๆ เอาละ ใกล้ถึงแล้วนิดเดียว เดินทางตอนคืนเราต้องเพ่งสายตาให้ดีเลย
I never once doubted that would work.
ไม่งั้นเราจะมองอะไรไม่เห็นเลย นิดเดียวก็ถึงละด้านหน้านั่นเอง เอาละ ขอเข้าไปดูหน่อยสิว่ามันมีอะไร
Man, I hope they're cool with us just showing up like this.
บ้านหลังนี้เหรอ มีอะไรให้ช่วยเหลือ
Sure, you can come on in. Or not. Whatever.
ไหน มีอะไรให้เราช่วยเหลือบอกเราได้ โอเค
Thank you. Like, seriously.
ให้ช่วยอะไร
Don't do anything stupid.
ต้องการอะไรอ่ะ
Sweet.
ฮะต้องการอาหารเหรอ เขาต้องการอาหาร เราต้องหาอาหารให้เขา แย่ละ มาสิหืม หืม พวกมันเยอะมากเลย รับมือไหวไหมเนี่ย อืม
Not sure if it's dead yet.
เยอะจริง มาเราต้องไปก่อน รับมือไม่ไหว พวกเขาน่าจะรับมือได้อยู่แล้ว เราต้องไปหาอาหาร ไม่แน่ใจว่าที่เรามาร์กไว้มีอาหารหรือเปล่า แถวเนี้ย น่าจะมีนะ หวังว่า หวังว่าจะมี ที่นี่ไม่น่าใช่ อย่าละ
My bad.
ท่านทำมันพลาด พวกซอมบี้ไม่ได้ยินเสียงละ อย่าละ
That's pretty heavy.
เร็วสิ เยอะมากเลย เราทำอะไรไม่ได้แน่ อย่าละอือหือ รับมือยากมาก อืออือตายซะ โอ้อย่าละอือ หลบไป ที่นี่อยู่ไม่ได้
All out.
ไม่งั้นเราจะไม่ไหวแน่ ไปเราไปจากที่นี่ให้ไวเลย เร็วเลย เราไม่รู้ตรงไหนจะมีอะไรบ้างต้องถอยก่อนตอนนี้ ต้องถอยก่อนละ สุดท้ายก็ต้องกลับบ้านทีนะ ผมไม่อยากกลับตอนนี้เลย ยังไงต้องกลับบ้านเอาของก่อนแล้วกันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุด ตอนนี้เรากลับบ้านก่อนแล้วกัน เราต้องไปทำอะไรอ่ะ เราต้องขึ้นไปคุยกับใครเหรอ ต้องคุยคนนี้ใช่ไหม โอเค คุยเรียบร้อยแล้ว เกิดอะไรขึ้นเราต้องไปที่นี่ใช่ไหม โอเคเราต้องไปก่อนอื่นเลย เราต้องเตรียมตัวก่อนแล้วกัน เพราะว่า ของเรานี่คือแบบ
We're almost done.
พังหมดแล้ว
That's not a good
อาวุธอันนี้ก็เริ่มแบบพังแล้ว เราต้องหาอาวุธที่ดีกว่านี้ ฉันคิดว่าเราต้องเอาปืนที่มันแบบว่า ใช้กับเราได้นะตอนนี้ ไป เพราะไม่งั้นแล้วก็ เราจะไม่รู้เลยว่าเป็นยังไงต่อ เอาละปืนนี้น่าจะใช้ได้นะ เราต้องเตรียมยาไปด้วย แล้วก็ยาวิ่งสักหน่อย ควรจะมีระเบิด สักนิดนึงแล้วกันเอาที่พอไหวแล้วกันตอนนี้
On the plus side, we do get to live in interesting times now.
ไป เดินทางได้ เอาละใกล้ถึงแล้วตรงนี้ มีอะไรให้ช่วยเหลือบอกได้ แย่ละ ว่าไง
Later.
ต้องการต้องการอาหารได้เลย เรามาเอามาพร้อมละ ขอโทษทีนะที่นำซอมบี้มา บ้านพวกนายก็
Everything okay here? Hold that thought.
ไหนวะหืมซอมบี้อยู่ไหน โถ่เอ้ย โอเค ไม่มีอะไรใช่ไหม
Later.
ซอมบี้อยู่ไหนอะไปแล้วใช่ไหม งั้นฉันตรงของเลยแล้วกัน
I'm lucky you were around to help.
โอเคไปไหนแล้วอะ
Glad to help.
ขอซื้อของก่อนดิ ไม่น่าจะมีอะไรซื้อ งั้นไปก่อนแล้วกัน น่าจะเคลียร์ละแต่ยังไม่จบเท่านี้ งั้นเรากลับไปพักผ่อนที่บ้านก่อนแล้วกัน เราขอพักผ่อนสักหน่อย เดินทางมามากแล้ว เหนื่อยจริงๆ ลัดไปเลยแล้วกัน ตอนนี้เรายังขาดของมากๆเลย สิ่งที่เราต้องขาดก็คือกระสุนปืนและก็เหล็ก เราต้องหา บอกเลยว่ามันเป็นเรื่องยากมากๆ เราต้องหากระสุนปืนและก็เหล็ก อย่างน้อย เราขอแท็ก แท็กกระสุนก่อนแล้วกัน ใกล้ๆนี้มีอยู่ ถ้าเราไม่ซื้อที่นี่เราก็จะแย่แน่ๆ รถคันนี้ เอาล่ะ ที่นี่แหละ
Say, you want to be a good neighbor and come help us out with this?
เราจะซื้อที่นี่แหละ
Hey,
โอเค
all clear.
เรียบร้อย ขอซื้อที่นี่ก่อนแล้วกัน
Outpost is done. All fancy and fresh.
เรียบร้อย แล้วรถคันนี้มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง มันเป็นรถของเราไม่ใช่เหรอ เอาไปเก็บต่อแล้วกัน เอาละ แค่นี้แหละ ขอพักผ่อนก่อนแล้วกันตอนนี้ไม่ไหวละ เหนื่อยจริงๆ